สวัสดีค่ะ พบกับ Channel ZoneGus LifeOnTheWorld ไม่ว่าใครก็ชื่นชอบการได้ไปท่องเที่ยว สัมผัสกับบรรยากาศที่เป็นธรรมชาติสวยๆกันทั้งนั้นใช่ไหมคะ และรู้หรือไม่คะว่านอกเหนือจากทัวร์ที่สวยๆงามๆธรรมชาติแจ่มๆแล้ว ยังมีทัวร์สุดเหลือเชื่อที่ทุกวินาทีของการทัวร์นั้น จะทำให้คุณต้องขาสั่น หรือบางที่นะคะก็ลืมหายใจกันเลยทีเดียวล่ะค่ะ อยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่าทัวร์ที่ว่านี้จะเป็นทัวร์อะไรและอยู่ที่ไหนกันบ้าง งั้นไปชมกันเลยค่ะ ทัวร์เชอร์โนบิล สำหรับนักท่องเที่ยวนะคะที่กำลังมองหาสถานที่อันน่าตื่นเต้นระทึกใจที่เงียบสงบซะจนได้ยินแม้กระทั่งเสียงลมหายใจของตัวเองแอดนะคะขอแนะนำให้ไปทัวร์ที่เมืองผีแห่งเชอร์โนบิลกันค่ะเมืองนะคะที่เคยเกิดภัยพิบัติครั้งร้ายแรงที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์เมื่อโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ระเบิดทำให้กัมมันตรังสีแผ่กระจายครอบคลุมทั่วยุโรปจนทำให้ที่นี่กลายเป็นเมืองร้างจนทั้งย่างเข้านะคะปีที่ 25 ทางการยูเครนก็ได้ประกาศให้ที่นี่กลายมาเป็นสถานที่ท่องเที่ยวได้อีกครั้งคงคิดกันละสิคะว่าใครจะกล้าไปเที่ยวที่อันตรายแบบนี้ได้เชื่อไหมคะว่าปีแรกที่เปิดให้เยี่ยมชมมีนักท่องเที่ยวนะคะกว่า 7,500 คนที่ให้ความสนใจที่มาเที่ยวที่นี่และในปี 2018 ที่ผ่านมาจำนวนนักท่องเที่ยวนะคะก็เพิ่มขึ้นถึง 60,000 คนเลยทีเดียวละค่ะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะก็ยังคงมีการจำกัดระยะเวลาในการเข้าชมรวมถึงหลีกเลี่ยงพื้นที่ที่มีการปนเปื้อนอย่างรุนแรงและก็ยังมีการสแกนหารังสีอย่างเข้มงวดเมื่อคุณผ่านเข้าและออกจากเขตอันตรายอีกด้วยล่ะค่ะ ทัวร์สายฟ้า หากคุณคิดว่าการทัวร์เมืองแห่งกัมมันตรังสีอย่างอันตรายไม่พอสำหรับคุณแล้วก็แอดนะคะจะพาคุณไปทัวร์ดินแดนที่ถูกเรียกขานกันว่าเป็นดินแดนแห่งสายฟ้านิรันดร์แม้ว่าทัวร์นะคะจะจัดให้มีการท่องเที่ยวหมู่บ้านในท้องถิ่นหรือจะเป็นไนท์ซาฟารีแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะหัวใจสำคัญของการเดินทางมาที่เวเนซุเอลาบริเวณปากแม่น้ำคาตาตัมโบบริเวณรอยต่อกับทะเลสาบมาราไคโบก็คือการได้เห็นปรากฏการณ์ที่เรียกกันว่าฟ้าผ่าคาตาตัมโบซึ่งคุณนะคะจะได้ตื่นตาตื่นใจกับลำแสงของสายฟ้าที่มีสีสันสวยงามแสบตาเพราะใน1ปีที่นี่จะมีฟ้าผ่าลงมานะคะถึง140ถึง160วันเลยทีเดียวและวันไหนเทพเจ้าทอขยันทำงานหน่อยนะคะก็จะมีสายฟ้าผ่าลงมานับพันครั้งต่อชั่วโมงเลยล่ะค่ะเรียกได้ว่าแสงสียิ่งสกว่าดิสโกเทคอีกนะคะซึ่งฟ้าผ่าเนี่ยไม่ใช่ปรากฏการณ์เดียวที่ชาวมาราไกโบเขาคุ้นเคยแต่พายุที่ก่อตัวขึ้นราวๆ260วันต่อปีจะช่วยทำให้ทัวร์นี้มีความอันตรายพอๆกับความสวยงามเลยล่ะค่ะว่าแต่สนใจอยากจะจองไปเที่ยวดูสักที่ไหมคะ ทัวร์พายุทอร์นาโด ใครจะไปคิดกันล่ะคะว่า ภัยธรรมชาติที่เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในพายุที่รุนแรงที่สุดในโลก ที่สามารถสร้างความเสียหายได้อย่างน่าสะพรึง อย่างทอร์นาโดนั้น มันจะกลายมาเป็นไอเดียและโอกาสทางธุรกิจ ในการจัดทำเป็นทัวร์ได้อีกด้วย จากซีรีส์กึ่งสารคดีอย่าง Storm Chaser ทาง Discovery Channel ที่ได้รับความนิยมนะคะ จนทำให้ทัวร์พายุทอร์นาโดนั้น ได้กลายเป็นธุรกิจที่เฟื่องฟู ซึ่งสำหรับประเทศสหรัฐอเมริกา ถือได้ว่าเป็นประเทศที่มีการก่อตัวของพายุทอร์นาโดมากที่สุดในโลก และทุกๆ ปีนะคะจะมีผู้ที่ชื่นชอบสภาพอากาศแบบสุดขั้วแห่กันไปที่ทอร์นาโดอัลเลย์ด้วยความหวังว่าจะทำตามความฝันของพวกเขาที่จะได้เห็นผลงานศิลปะทำลายล้างที่น่ากลัวที่สุด อย่างไรก็ตามนะคะแม้ว่าบางคนจะมองว่ากิจกรรมเหล่านี้อาจจะดูแปลกประหลาด และผู้เข้าร่วมอาจจะเสียสติที่ยอมเอาชีวิตตัวเองนั้นไปเสี่ยงกับพายุที่สุดสะพรึงอย่างไร้สาระ แต่ทางไกด์นะคะเขาก็บอกว่าพวกเขาก็ไม่ต่างจากผู้ที่ชื่นชอบกิจกรรมท้าทายอื่นๆ อย่างพวกการดิ่งพสุธาหรือว่าไต่หน้าผาสูงชันนั่นเองล่ะค่ะ ทัวร์ล่องเรือชมลาวา ถ้าหากคุณคิดว่าที่ผ่านมามันยังไม่ตื่นเต้น และก็น่ากลัวพอแล้วก็ คุณอาจจะชอบการล่องเรือแบบชิลๆ นั่งชมวิวของลาวาสีสดใส ที่กำลังไหลลงสู่ทะเลที่ฮาวายแบบนี้ก็ได้นะคะ ลาวาที่ไหลจากปล่องภูเขาไฟบนเกาะทะเลของฮาวาย ซึ่งที่นี่เองนะคะ คุณจะได้สัมผัสกับมันอย่างใกล้ชิด ไม่ว่าจะเป็นความร้อน หรือแม้แต่เสียงของลาวาที่กำลังไหลลงสู่ทะเล ซึ่งฟังดูแล้วน่าสนใจใช่ไหมล่ะคะแต่รู้หรือไม่คะว่านี่อาจจะเป็นการเสี่ยงอันตรายกว่าที่คุณคิดก็ได้ ซึ่งจะเห็นได้ชัดนะคะว่าลาวานั้นมีความร้อนสูงกว่า 1,200 องศาเซลเซียส ซึ่งมันนะคะสามารถที่จะทำลายล้างล้อมละลายทุกอย่างที่มันพาดผ่านได้ภายในพริบตา ซึ่งการนั่งอยู่บนเรือในระยะใกล้กับวัตถุที่เป็นอันตรายแบบนี้ มันคงไม่ใช่สิ่งที่ดีสักเท่าไหร่ แม้ว่าการจะได้มีโอกาสไปนั่งชมลาวาแบบใกล้ชิดแบบนี้ ไม่ได้มีให้เห็นกันได้ง่ายๆ แต่ทว่าก็เคยเกิดเหตุการณ์อันตรายขึ้นในปี 2018 เมื่อการปะทุของภูเขาไฟทำให้เศษหินและชิ้นส่วนของเถ้าถ่านกระเด็นตกใส่หลังคาเรือของนักท่องเที่ยว จนทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บกว่า 23 คนเลยทีเดียวล่ะค่ะ แต่ถ้าคุณคิดว่าอยากจะได้สัมผัสมันสักครั้งในชีวิตแล้วก็อยากลองก็ไม่เสียหายอะไรนะคะ ทัวร์ในเขตพื้นที่โซนสงคราม ขณะที่ผู้คนนะคะในเขตพื้นที่สงคราม ต่างก็พากันอพยพออกจากบ้านเรือน เพื่อที่จะไปหาที่อยู่ใหม่ที่ปลอดภัยกว่า แต่ทว่ากลับมีกลุ่มคนอีกจำนวนหนึ่ง ที่กลับมีความต้องการที่จะเดินทางเข้าสู่พื้นที่สมรภูมิรบ เพื่อไปท่องเที่ยว บริษัทวอร์โซนทัวร์ที่มีประสบการณ์นะคะในการท่องเที่ยวพื้นที่เขตสงครามมากว่า 50 ประเทศทั่วโลก นับตั้งแต่ก่อตั้งบริษัทในปีค.ศ. 1993 ซึ่งเปิดโอกาสให้ผู้ที่ชื่นชอบความท้าตาย ได้สัมผัสพื้นที่ที่เกิดสงครามจริงๆ แม้ว่าประสบการณ์นะคะของบริษัททัวร์ที่มีมาอย่างยาวนาน รวมถึงไกด์นำทัวร์ที่เชี่ยวชาญและได้รับการฝึกอบรมมาเป็นอย่างดี แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะก็เคยเกิดเหตุการณ์ที่อัฟกานิสถาน เมื่อรถทัวร์ของนักท่องเที่ยวโดนถล่มด้วยจรวด จนเป็นเหตุนะคะให้สมาชิกทัวร์ 8 คนเกือบเสียชีวิต จนถึงกับคนต้องตั้งคำถามกันว่าทำไมถึงได้มีนักท่องเที่ยวมาโผล่อยู่ในสนามรบได้ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะก็ยังคงมีนักท่องเที่ยวจำนวนมากที่ชื่นชอบการผจญภัยและความท้าทาย ต่างก็หลั่งไหลกันมาจองทัวร์เพื่อที่อยากจะมาสัมผัสสถานที่เกิดสงครามจริงๆสักครั้งในชีวิต จะเรียกว่ารุนหาที่ดีไหมคะเนี่ย แต่ที่แน่ๆนะคะ นี่คงเหมาะสำหรับคนที่ชื่นชอบทัวร์สุดท้าทาย ที่อาจจะทำให้คุณนั้นตายได้ทุกเมื่อ เรียกว่าสาย dark ห้ามพลาดเลยนะคะ ทัวร์พายเรือคายักท่ามกลางธรรมชาติสุดหลอน ถ้าใครชื่นชอบทัวร์แบบชนิดที่ว่าอะดรีนาลีนในตัวเนี่ยพุ่งพล่านอยู่ตลอดเวลา แอดคิดว่าคุณนะคะ คงจะเหมาะกับทัวร์นี้อย่างแน่นอนเลยล่ะค่ะ เมื่อคุณเดินทางนะคะไปที่เซนต์ลูเซีย บริเวณปากน้ำในแอฟริกาใต้ คุณจะพบกับทัวร์ที่ต้องถามใจคุณว่ากล้าพอไหม เพราะคุณนะคะจะต้องพายเรือคายักเพื่อที่จะสัมผัสกับธรรมชาติแบบใกล้ชิด แต่ที่ตื่นเต้นไปกว่านั้น นั่นก็คือคุณนะคะอาจจะจะเอกับเหล่าสัตว์นักล่าที่สามารถกินมนุษย์เป็นอาหารได้อีกด้วย ไม่ว่าจะเป็นฮิปโปโปเตมัส จระเข้ หรือแม้แต่ฉลามหัวบาตร ซึ่งนี่นะคะคงไม่ใช่ทัวร์ที่เหมาะสำหรับผู้ที่กำลังมองหาประสบการณ์ที่เงียบสงบกับธรรมชาติ เพราะมันแทบจะไม่มีความปลอดภัยให้เห็นเลย และสิ่งสำคัญที่สุดนะคะสำหรับทัวร์ที่ว่านี้ นั่นก็คือคุณจะต้องระวังตัวอยู่ตลอดเวลาที่อยู่ในทัวร์และรักษาส่วนต่างๆของร่างกายไม่ให้ยื่นออกไปพ้นน้ำ แต่ก็น่าแปลกใจเหมือนกันนะคะว่าทำไมหน้าน้ำที่อันตรายถึงชีวิตแบบนี้ จึงได้รับอนุญาตให้นักท่องเที่ยวสามารถพายเรือคายักได้กันล่ะคะเนี่ย ว่าแต่ใครสนใจทัวร์นี้บ้างคะ ยกมือสูงๆให้แอดดูหน่อยสิคะ เป็นไงล่ะคะ ถูกใจทัวร์ไหนเป็นพิเศษกันบ้างหรือเปล่า แต่ละทัวร์เนี่ยสำหรับแอดแล้วนะคะ เลือกยากจริงๆเลยค่ะ คงไม่กล้าไปสักทัวร์เลยล่ะค่ะ ก็ไม่รู้ว่าคนที่กล้าเนี่ยเขามีความรู้สึกยังไงกันนะคะ แต่สำหรับแอดนะคะ บางทัวร์เนี่ยก็ขาสั่นตั้งแต่ยังไม่ได้ไปแล้วล่ะค่ะ หากว่าชื่นชอบคลิปนี้นะคะ แอดก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ